ระบบระบายน้ำแม่น้ำตรังช่วยพลิกฟื้นคืนชีวิตให้เกษตรกรในพื้นที่เขตอำเภอเมืองตรัง โดยเฉพาะการป้องกันอุทกภัยที่ทำให้พืชผลเสียหาย และการมีแหล่งน้ำให้ชาวบ้านได้ใช้เพาะปลูก อุปโภคบริโภคตลอดช่วงฤดูแล้ง ช่วยสร้างอาชีพและรายได้ได้อย่างยั่งยืนค่ะ
แต่พอหลังจากมีคลองผันน้ำนี่เกิดขึ้นก็ ช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้เยอะเลยครับแทบจะหมดไปนะครับพืชผลตอนนี้เยอะมากที่สุดก็คือสวนปาล์มบวกกับปลูกพืชผักสวนครัวแซมแล้วร่องปาล์มนะครับสร้างรายได้เกิดขึ้นช่วงฤดูแล้งก็ได้น้ำคลองผันน้ำตรงนี้นะครับได้มาช่วยหล่อเลี้ยงกับต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้นะครับ
ปักเราตรงน้ำเยอะซึ่งเราตั้งเครื่องดูดไปรถปักมั่งรถปั๊บมั่งถ้าขาดน้ำมันน้ำจะได้ไม่เต็มที่นี่ดีได้ มีคลองนี้ขึ้นผมได้ปลูกปักปลูกหญ้าอยู่พอได้อยู่พอได้กินแล้ว